กอยครับพี่น้องโอ้เกิดดีแห้งวะมาปลูกวันนั้นไหมติดดี นี่นะครับปลูกไว้มันก็สิเลื่อยขึ้นไปตามนี่กอยนี่มันสิดีได้ดอกมันสิงามแห้งนะครับปลูกขันมันหัวมันบ่ใหญ่หรือว่าบ่ได้กินหัวนี่แต่ดอกมันนี่ก็ทำให้เฮาสดชื่นนะครับดอกสวยแห้งครับนี่คือต้นกอยเด้อพี่น้องมีปลากะเอาไปใส่โลดนะพี่น้องมันเวลานั้นมันสิปิวแล้วมันสิเกิดเอง นะครับใส่เทื่อเดียวก็สิอยู่ได้เป็นพุ่นละ เป็นจนชั่วโคตรชั่วลูกชั่วหลานพุ่นละพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับสิพาพี่น้อง มาเบิ่งต้นไม้นะครับไม้ป่าปลูกไปแล้ว4 ปี นะครับไม้ป่า4 ปีนี่มันใหญ่แบบใด นะครับมันเป็นแบบใดนะครับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้อง นะครับมาเบิ่งไม้ป่า จะมีพยุงนะครับพยุงยางหน้าประดูไม้แดงไม้สัก นะครับสลับกันไปนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นที่4 ปีเต็มเนาะ ว่ามันเป็นจังไดมันใหญ่ส่ำใด4 ปีเต็มนี่ตอนนั้นก็สิเป็นต้นพยุงครับที่ปลูกก่อนเขา นะครับพยุงครับพี่น้องที่ปลูกก่อนเขา4 ปีเต็ม นี่ก็คือต้นพยุง4 ปีเต็มนะครับ ความสูงเขาก็ได้ห่มแล้ว ได้ห่ม ความสูงก็จะอยู่ประมาณจักประมาณหอดปลายกับประมาณจัก8 เมตรได้ครับพี่น้อง นี่คือต้นพยุงอายุ4 ปีนะครับ พยุง4 ปีปลูกแล้วได้ต้นขนาดนี้ นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะเบิ่งว่ามันประมาณเท่าใด นะครับรอบต้นนะครับรอบต้นนี่ได้น่าจะได้ประมาณจัก30 เซนนะครับเพราะว่าไอ้คืบหนึ่งเนี่ยมัน20 กว่าเซนนะครับคืบผม ฉะนั้นนี่รอบต้นนี่น่าจะได้อยู่ประมาณนัก โอ้ยมันเกือบ2 คืบอะครับพี่น้องเกือบ2 คืบ นี่ครับพี่น้องปลูกไว้เพื่อเป็นสมบัติปลูกไว้เพื่อเป็นมรดกปลูกไว้เพื่อเป็นความร่มเย็นกับเจ้าของที่เจ้าของสวน นะครับปลูกไว้เพื่อให้มันเป็น หยังก็ เป็นที่พักอยู่อาศัยเนาะ ของสัตว์ต่างๆนะพี่น้องนี่เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งพี่น้องอันนี้ก็ปลูกแซมกันไปเรื่อยเนาะปลูกผักติ๋วก็มีนะครับ ผักติ๋วก็จะปลูก ไว้เก็บยอดได้ นะครับส่วนต้นอื่นๆมันก็ปลูกซับกันปลูกตามกันเนาะมันบ่ได้ว่าปลูกเทื่อเดียวนะครับ ต้นที่ปลูก4 ปีนี่สิเป็นพยุงนี่เดี๋ยวผมใส่เบิ่งนี่ก็ต้นนี่ก็4 ปีครับ4 ปีคือกันเนาะต้นนี้เพราะว่าไอ้ ตอนนั้นเขาปลูกนี่มันสิปลูกแบบ ห่างๆครับ เบิ่งไปแล้วปลูกห่างมันเสียพื้นที่ ครับก็เลยเอาหมูเนี่ยอย่างหน้าหมูหยังมาใส่ให้มันทีเลยครับ ให้มันแข่งกันไปก่อนเนาะให้มันสูงแข่งกันไป นะครับแล้วเราค่อยมาจัดการเอาแบบใดก็ได้ นี่ต้นนี้ก็4 ปี คือกันครับประมาณนั้นแหละประมาณ40เส้นได้รอบต้นเนาะ นี่กับพยุงต้นนี้ก็4 ปี นะ นี่พยุงต้นนี้ก็4 ปีครับ4 ปีนี่ก็ถือว่า เติบโตดีเด้อครับ บ่มีระบบน้ำนะครับบ่ได้ให้น้ำให้หยังแต่กี้แต่ก่อนปลูกนะครับ ตักหดน้อยเดียวตอนที่ว่า เขากำลังน้อยเนาะนะครับ ตักน้ำสะ ส่วนไม้แดง4 ปีเนาะไม้แดง4 ปีก็สิ ไม้แดง4 ปีก็สิประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ พยุงนี่ว่าใหญ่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 บ่ซ่าเด้ครับใหญ่กว่าไม้แดงอีก4 ปีนี่เห็นบ่ เนี่ย ไม้แดง4 ปี ก็ไล่ๆกันเนาะไล่ๆกัน นี่ครับ ต้นไม้4 ปี แล้วก็ ต้นไม้ที่ไอ ปลูกตามกันมาเรื่อยๆโต3 ปีก็มี2 ปีก็มีพี่น้อง กับผมนี่ก็เป็นแปลงปลูกไว้เป็นแปลงป่าเนาะให้เป็นมรดกลูกมรดกหลานนะครับมรดกแผ่นดินก็ว่าไป นี่ไม้แดงตัวนี้ก็4 ปี เนี่ยครับ ไม้แดงตัวนี้ก็4 ปี แต่ว่าต้นนี้ใหญ่ครับ ต้นนี้ใหญ่ เติบโตสมบูรณ์ดี ครับเป็นแปลงป่าครับแปลงนี้ เขาปลูกไม้ป่าแล้วข้างล่างเนี่ยเขาก็ปลูกพืชอื่นได้นะครับ เป็นหมูกระเจียวหรือว่า ไอ้มันต่างๆเนาะ นะครับ มันต่างๆนี่ก็สามารถที่จะเอามาลงได้ ครับนี่ก็เป็นเครืออัน ยานะ ไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นว่าหยังก็ รากนางแดง นะครับ เป็นสมุนไพร สมานน้ำนมบักอย่างดีเลยเพิ่นว่าผู้เพิ่นว่าเอาไปต้ม ให้แม่ลูกอ่อนกินเนาะครับ นี่กับไม้แดงตัวนี้มันก็4 ปีพี่น้อง เนี่ยครับ เกิดความร่มเย็นล่ะครับได้ห่มได้หยังผูกเปนอนหมองใดก็ได้ นะครับมื้อนี้คลิปนี้ครับ ผม พามาเบิ่งต้นไม้อายุ4 ปีแล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกตามกัน นะครับ ตามกันมาเรื่อยๆนะครับบ่ได้มีระบบน้ำนะครับ ปลูกทีเดียวเลย เนี่ยครับพี่น้อง ผู้ใดมีที่มีทางไว้นะครับกันบ่ได้เฮ็ดประโยชน์แม่นหยังก็ น่าจะปลูกทิมไว้นะครับหนึ่งละมันก็ได้ความร่มเย็นให้กับสถานที่เนาะนะครับ แล้วก็ให้ความให้เขาเอิ้นหยังก็ ให้ประโยชน์นะครับ ให้ประโยชน์กับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ให้ประโยชน์กับโอ้หลายอย่างครับกับสัตว์กับธรรมชาติระบบนิเวศ ทุกอย่างแหละครับ แล้วก็รวมถึงประโยชน์กับเจ้าของแปลงเนาะพี่น้องนะครับต้นไม้นี่ก็ใหญ่ไปหนาใหญ่ไปเรื่อยๆ นะครับก็สามารถที่จะอนาคตกับลูกหลานก็เอามาแปรรูปได้นะครับ แปรรูปเฮ็ดบ้านพักอาศัยหรือว่าหลายอย่าง นะครับ ส่วน ของที่เฮาได้นะครับก็จะมีหมู่เห็ดหมู่หยังเนาะครับ มันก็สิเกิดตามมาเป็นตามระบบนิเวศ ระบบธรรมชาติของเขานะครับ ข้างล่างนี่เฮาก็ใส่ได้ทุกอย่างครับ ปลูกหยังก็ได้นี่ อันนี้ผมก็เอากอยมาปลูก นี่ครับ เอากอยมาปลูกครับพี่น้อง ใหญ่ไวครับ แป๊บเดียวเลื้อยขึ้นตามต้นไม้ได้ แล้วก็มีหลายอย่างที่เฮาสามารถจะเอามาลงได้นะครับบ่ว่าจะเป็นมันอิหยังต่างๆเนาะ พืชหัวนะครับเขาว่าพืชหัว นี่ก็เป็นกอยนะครับ พืชหัวก็สามารถที่จะเอามาใส่ในพื้นที่ของเฮาได้นะครับนี่ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้มันมือเสือ มันมือเสือมันพร้าว มันขาวนี่ครับ นี่นะครับ ไออันนี้เขาไปซื้อมาจากช่องจอมเนาะเขมรนะครับฝั่งกัมพูชาฝั่งเขมรเนี่ยเขาจะเอามาแบบนี้เลย เขาจะเอามาปลูกให้ปลูกแบบนี้เลยนะครับ มีขายแบบสำหรับปลูกนะครับนี่ก็เขาก็สามารถที่ลงในพื้นที่เขาได้นะครับสร้างแหล่งอาหารนะครับสร้างแหล่งอาหารสร้างความยั่งยืนนะครับ เพราะว่าของหมู่นี้ครับปลูกเทื่อเดียว ปลูกเทื่อเดียวคันได้รอดแล้วอยู่เลยพี่น้องหายห่วง ปลูกเทื่อเดียวรอดแล้วอยู่เลยหายห่วงนี่ครับกำลังงามพี่น้องนี่ เอ๊ะอันนี้มันน่าจะเป็นมันหยังเนาะนี่อันนี้มันน่าจะเป็นมันมือเสือนะครับนี่ น่าจะเป็นมันมือเสือเนาะนี่ มันติดสุดต้นเลยครับ มันสิต่างกันอยู่เด้มันนี่เนี่ย อันนี้บ่แม่นมันเลือดนะครับ พี่น้องบ่แม่นนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็นมันมือเสือเนาะใบมันจังซี่ แล้วก็ตัวนี้มันน่าจะเป็นมันพร้าวครับคันผิดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่าผมเอามาประมาณปลูกประมาณ3-4ชนิดครับแต่ว่าตอนมามันบ่มีใบเนาะมันก็บ่ฮู้อันนี้อาจจะเป็นมันพร้าว แล้วก็ มันจะมีมันอีกตัวหนึ่งคือเขาเอ่นว่ามันหยังมันขาว ติดดีครับพี่น้องนี่เกิดดีเด้อครับนี่ เกิดทุกต้นแล้วครับนี่เขาก็จะเลื่อยขึ้นไปเนาะ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเฮ็ดตามศาสตร์พระราชาเนาะครับปลูกไม้ต่างระดับปลูกไม้หลายระดับเนาะพี่น้องนะครับไม้สั้นสูงก็สิเป็นซุ้มนี่ครับเป็นพยุงไม้สักไม้แดงไม้ตะเคียนไม้ ไอ้ยางนาต่างๆเนาะครับแล้วก็สั้นเตี้ยก็จะมีนี่นะครับ เนี่ยสั้นเตี้ยก็จะมีหมู่ลงหัวนะครับ เพราะว่าของผมนี่สั้นกลางนี่มันก็จะเป็นบักม่วงครับ ผมก็มีบักม่วงไว้นะครับบักม่วงต้นบักม่วง นี่นะครับ แต่ว่าแปลงนี่ผมตั้งใจให้มันเป็นแบบว่าแปลงป่าเนาะครับ มันก็จะมีแต่ปลูกได้แต่ว่าสั้นสูงนะครับไม้ยั่งยืนนะครับ แล้วก็จะไม่มีลงหัวเลยครับหมู่กระเจียวหมู่มันหมู่ก่อยหมู่หยังหมู่นี่นะครับก็ปลูกแบบสลับซับกันไปเลยครับ ปลูกแบบสะเลยว่าซั่นเนาะนะครับ มีหยังปลูกอยากได้หยังมาปลูกก็มาปลูกแบบสะเลยนะครับ เพราะว่าแปลงนี้ตั้งใจมันเป็นแบบว่าไอ้แปลงไอ้แบบว่าคืนผืนป่าสู่แผ่นดินไปเลยเนาะพี่น้องนะครับ มันก็จะเป็น ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องมันจะมีความสุขครับมันจะได้แบบว่าเฮาได้ความร่มเย็นเฮาเข้ามาในแปลงเฮาเฮาก็มีแต่ความชุ่มเย็นนะครับแล้วก็มันบ่ได้เฮ็ดดุนะครับมันบ่ได้ลงทุนเพิ่มหยังกับมัน นะครับเฮาปลูกทีเดียวนะบ่ได้มาไถใหม่บ่ได้มาหว่านอีหยังใหม่บ่ได้มาใส่ปุ๋ยนี่ครับพี่น้อง ไม้แดง รุ่นเดียวกันรุ่นบุกเบิกสวนครับรุ่นปลูกตัวแรกรุ่น4 ปี นะครับ นี่กะตะเคียนกะ ได้คือกันครับพี่น้องตะเคียนนี่ผมปลูกหลังเนาะผมปลูกหลังครับมาแซมนะครับเขาก็จะพยายามแข่งกันขึ้นไป นะครับตะเคียนก็จะ แทรกอยู่นำกันได้นะครับหลังจากนั้นผมก็ เตรียมไอ้หม่องไหนมันบ่เกิดพี่น้องบางทีเขาปลูกไปหม่องดินมันบ่ค่อยคือเขาอ่ะมันบ่ค่อยเกิดผมเอาก้ามปูมาใส่เด้อพี่น้อง ก้ามปูมาใส่นี่เห็นบ่ก้ามปูมาใส่หลังนะครับก้ามปูนี่นะจะ2 ปี มันก็เกิดได้ครับก้ามปูมันเกิดง่ายครับมันแข็งเนี่ยนะครับแข็งขึ้นไปเลยนะครับข้อดีของมันก็ว่าเฮาก็จะได้ ใบไม้ที่หลากหลายเนาะพี่น้องได้ใบไม้ที่หลากหลายเนาะครับ บ่ว่าจะเป็นใบก้ามปูนี่มันก็สิประโยชน์มันหลายเนาะเฮ็ดดินใบไม้เฮ็ดหยังได้นะครับเฮ็ดดินก้ามปูเฮ็ดหยังได้ นะครับใบหลากหลายนะมันก็สิไปผสมปนเปกันอยู่น้ำทงเฮานี่แหละอยู่ในไอ้แปลงเฮาบัดที่นี่ มันก็จะสร้างระบบนิเวศขึ้นมาของมันเองพี่น้องมันก็จะสร้างเฮ็ดสร้าง ความสมบูรณ์เนาะความสมบูรณ์ นะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นแปลง4 ปีนะครับแล้วก็หม่องใดบ่เกิดยังแถวนี้บ่เกิดอิหยังบ่เกิดมันอาจจะเป็นแห้งๆผมก็เอาซักนะครับ เอาซักมาใส่ นะครับซัก แล้วก็ก้ามปูนี่รอดได้ครับเกิดหม่องที่ต้นอื่นบ่เกิด ครับเอามาแซมใส่ตามหลังก็ได้ผลคือกัน ได้ผลคือกันนะครับนี่กอยมันก็เริ่มขึ้นแล้วครับนี่ นะ จะเห็นว่าพื้นที่ สามารถที่จะเอาพืชหัวมาลงได้หมดเลยนะพี่น้องนะครับนี่กล้วยกะเขาก็สิว่ายตามไปก็บ่เป็นหยังนะครับมันมีแต่ประโยชน์คือกันกล้วยตัดออกโค่นต้นลงก็เป็นปุ๋ย นี่นะครับพี่น้องพาพี่พาน้อง ผู้ใดที่มักสายปลูกต้นไม้เนาะครับนี่ก็เป็นแปลงหนึ่ง นะครับที่เก็บภาพมาฝาก4 ปีเนาะพี่น้องแต่ว่า บ่แม่น4 ปีทีเดียวเด้มันก็ปลูกตามกันเนาะ ปลูกตามทุนตะกี้ นะครับที่แรกก็จะปลูกห่างๆอยู่ นะครับเพราะอัน รู้สึกว่าเอ๊ะมันเปลืองทีเนาะ นะครับปลูกหลายไปก่อนครับเฮาจัดการได้นะครับอันเอาต้นใดออกเฮาก็ล้อมไปปลูกแปลงใหม่ของเฮาได้ ล้อมขายได้ครับพี่น้องอยู่ที่ แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดครับเพราะว่าเฮาอันเฮ็ดให้มันได้ใหญ่ขึ้นมาแล้วเฮาก็ สามารถที่จะมองภาพออกว่าเฮาสิหารายได้กับมันจังไดนะครับนี่ก็ผมก็ปลูกแบบสลับเลยครับส่วนต้นไม้ที่ว่ามันมาเกิดธรรมชาติผมเก็บไว้นะครับนี่คือต้นยางเหียงครับต้นสาด เนี่ยต้นสาดมาเกิดเนี่ยก็เก็บไว้ครับ ว่าตั้งใจให้มันเป็นแปลงป่าเนาะพี่น้องนะครับตั้งใจให้ มันแบบว่าแต่กี้ เฮาอยากที่ว่ามาเก็บเห็ดมาเก็บหยังในสวนเจ้าของที่สร้างขึ้นเนาะพี่น้องมันบ่ต้องไปเก็บน้ำปลาบางเทื่อน้ำปลาตามแนวตะเข็บชายแดนนี่มันจะมีระเบิดนะครับที่หลงเหลือที่เขากู้บ่หมดนะครับอยู่บ้านก็มีคนเหยียบกับระเบิดผู้หนึงนะครับขาก็ขาด นี่นะครับก็เป็นความเสี่ยงเขาก็เลยมาสร้างแปลงเจ้าของนะครับมีพื้นที่ บ่ต้องหลายนะครับพี่น้องมีจัก4ไร่กับเว้นจักไร่หนึ่งเนาะครับมาเฮ็ดเป็นแปลงป่าปลูกพืชให้มันหลากหลายปลูกป่าใหม่นะครับมันก็จะได้ความร่มเย็นนะครับให้คนเฮ็ดและก็มันบ่ต้องมาไถดุเนาะพี่น้องบ่ต้องมาไถดุบ่ต้องมา ลงทุนกับมันอีกนะผมว่านะครับนี่ก็เป็นความวิเศษของไอ้การปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็ลงทุนหน่อยพร้อม ลงทุนหน่อยคือไม่หยังลงทุนหน่อยก็คือว่า ต้นไม้ต้นหนึ่งเขาบางเทื่อกับศูนย์เพาะชำเขาก็แจกนะครับเขาก็ไปขอมาได้คือว่าเขาซื้อกับต้นหนึ่งก็10 บาทก็สามารถที่จะปลูกได้แล้วก็บ่ต้องมาใส่ทุนใส่ รายจ่ายกับมันนะครับบ่ต้องมาให้ปุ๋ยให้น้ำคือพืชอื่นนอกพี่น้องนี่ก็เป็น อีก สิ่งหนึ่งนะครับที่ พี่น้องมีทีมีทางก็น่าสนใจนะครับได้ปลูกซอยกันเพื่อให้ว่า อันแผ่นดินเฮานี่ชุ่มเย็นนะครับให้โลกเฮานี่มันอากาศมันดีเนาะให้อากาศมันดีมันก็ผลประโยชน์ตนก็ได้คน ทั้งชาตินะครับได้คนทั้งโลกนะครับเก็บภาพคลิปนี้นะครับเก็บภาพแปลงของสวนดอกป่าผักกาบเปลือยมาฝากนะครับพี่น้องถูกใจก็ฝากพี่น้องกดแชร์แล้วก็ให้พี่น้องกดติดตามในเด้อครับ ติดตามช่องใหม่นำครับผมเพื่อเป็นแรงใจแล้วก็กำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องนะครับผมคลิปนี้ก็ เอามาฝากพี่น้องแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ